นี่มาดูเมล็ดขึ้นช่ายนะคะ แบบที่อ่าบิงโกโรยลงหน้าฟองน้ำแล้วก็ใช้ภาชนะก็คือถาดถาดรุ่นเดียวกันปิดครอบไว้นะคะ เราก็จะมาอ่าเห็นไหมถ้าหน้าฟองน้ำเริ่มแห้งอย่างเงี้ยนะคะ ให้แนะนำให้เพื่อนๆใช้ฟอกกี้สเปรย์น้ำฉีดเขานะคะ แต่ว่าให้ให้ฉีดบนหน้าฟองน้ำให้เป็นละอองฝอยๆนะ เพราะว่าถ้าไม่เป็นละอองฝอยๆอะค่ะ เดี๋ยวเม็ดกระจายหมด เราก็ทำให้เป็นฝอยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็สเปรย์ลงไป ให้หน้าฟองน้ำอ่ะมันมีความชุ่มชื้นเมล็ดจะได้มีอัตราการงอกดีขึ้นนะคะ เพราะว่าอันนี้ใช้เป็นแบบโปรยแล้วไม่ได้ไม่ได้ใช้หนังสือพิมพ์ปิดเหมือนทุกรอบนะคะ ใช้แค่ถาดปิดนะคะ ให้เพื่อนๆหมั่นดูหน่อยว่าถ้าหน้าเมล็ดมันแห้งอ่ะก็ให้สเปรย์น้ำอย่างนี้ บางคนอาจจะไม่ใช้ฝาภาชนะปิดก็ได้นะคะ แต่ไว้ไว้ในที่ร่มแล้วก็สเปรย์น้ำเอา จนเขาเริ่มงอกค่ะ ถึงจะพาเขาไปรับแสงนะคะ อันนี้บิงโกก็สเปรย์น้ำไว้เนาะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้หยอดลงไปในช่องตรงกลางนะเพื่อนๆ วันนั้นที่ทำกันก็คือหยิบเมล็ดมาโรยข้างบนฟองน้ำนะคะ มันก็มีวิธีเพาะได้หลายแบบนะ ขึ้นช่ายเราก็สเปรย์น้ำไป นี่นะคะ